จะหมดเวลาแล้วว่า7 Robux เอง โอ้โห มีพอดีเลย เอาสักหน่อยนะทุกคนนะ แพ็คเริ่มต้น แต่ที่ผมอยากได้ก็คือเป็นไข่ระดับ mythic นะทุกคน ไอเราก็เพิ่งเริ่มเล่นไง โอ้โห 50 นาทีเลยเหรอเกมนี้ก็เป็นเกมแบบจับสัตว์แบบง่ายๆ ทุกคนทั่วไปนะครับ ตัวไหนที่ 50 บ้าง เอ้ย ตัวนี้ดูหล่อนะ แต่ไม่เอาอะดูอ่อนเนี่ย37 พี่หมีมาต้องกดคลิกรัวๆ อันนี้คือ strength เราเยอะจัดนะครับ ก็เลยจับได้สบาย หลังจากที่เราจับได้นี่ก็นำกลับเข้าสวนนั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวเรามารอดูไข่ระดับ mythic ผมดีกว่านะ อันนี้คือมีการผสมกันด้วยเหรอทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาตัวเหมือนนกฮูกไหมนี่ป่ะนี่นกฮูกป่ะทุกคนใช่ป่ะตัวนี้ป่ะ นี่ใช่ป่ะ โอเค เราจ่ายนี่ได้ไงอ่ะทุกคนแบบรวมร่างเหรอหรือไงโอ้ยนี่เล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 ย นี่เลยสุ่ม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 ปึ๊บปุ๊บนี่ เดี๋ยวเรารอตอนจับตอนที่เขาตัวใหญ่ดีป่ะทุกคน ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นสูตรก็ได้นะทุกคนจระเข้เหรอแมวหมี โอ้เป็นหมีอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เหรอสไปโนซอรัส ไหวบ้างทุกคนถามตัวเองเนี่ย อ้าว หายเฉยเลยอ๋อนี่ทุกคนอันนี้ดีกว่า สุ่มสุ่มสุ่มโอ้โห150หรอ กดรัวจัดทุกคนผมกดรัวมาก ไหวอยู่ได้อยู่อันนี้คือเรามีโอกาสได้แต่ว่าเดี๋ยวรอลุ้นก่อนโอเค ผมจะเล็งแบบ ไดโนเสาร์นะทุกคนใจเย็นค่อยๆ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ยังทุกคนยังไม่ใช่ยัง อีกก่อเมื่อแล้วเนี่ย โอ้ยตัวนี้ก็ได้ลองดูอ่ะฮะโอ้โหเห็นตัวใหญ่ๆก็คิดว่าอะไรอ่ะพี่งัวผมไม่รู้ผสมพันธุ์ได้หรือเปล่านะหรือว่าเราอาจจะต้องรอก่อนไหมแล้วก็โอกาส 6% มาทุกคน และอีเวนต์ครับ ฟ้าผ่าแบบ thunder หรือเราแค่ลากให้เขามาไอ้นี่กันได้ไหมทุกคนเดี๋ยวลองดูนะ ก็คือมีแมว ไม่ได้ฮะ หรือต้องกด2อ๋อนี่ ต้องกดรูปหัวใจนะทุกคนแล้วก็จะมีโอกาสได้ epic นะครับซึ่งก็ 6% หรืออาจจะได้ตัวเดิม 1 2 3ผสมพันธุ์ โอ้นี่คือว่าผสมพันธุ์แบบข้ามสายพันธุ์เลยนะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรารอดูนิดนึงเอ้ยปลาหมึกอะไรอ่ะ ตัวนั้นมีแสงด้วยทุกคน แต่ผมก็ อยากดูการผสมพันธุ์ก่อนนะตอนฟ้าผ่าโอ้เป็น common เรียบร้อยเลยว่าอย่างนี้ ฝังมาโอ้ยโอ้ยโอ้โหคิดว่าได้ไข่ปริศนาเดี๋ยวทำไมออกมาเป็นตัวเนี้ยลูกแต่ก็อาจจะผสมพันธุ์ได้ต่อใช่ไหมอ๋อติด cooldown นะอันนี้คือต้องรอแบบ4 นาทีกว่าเอ้ยใช้ได้นะเดี๋ยวรอไข่ mythic ผมเกิดก่อนทุกคนงานนี้ผมว่าเราต้องซื้อเชือกใหม่แล้วทุกคนเพื่อที่จะแบบไปต่อนะซึ่งโอ้โห100,000เลย ผมว่าเดี๋ยวเรา ไปหาจับแถวๆนี้ไหม แต่ผมอยากได้นี่มากอุ้ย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 หมาป่า อุ้ยได้อยู่อย่างนี้พลังเราเหลือมาเลยครับโอเค อันนี้คือต้องพากลับบ้านก่อนไหมเนี่ยอาจจะต้องพากลับก่อนโอเคไปลูกตอนนี้ผมรับได้แบบ20ตัวอู้นี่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 ขอก่อนนะเจ๊นะโอ้แต่แบบ ไม่แลทุกคน ต้องมองเงาดีๆอ่ะ โอ้ยไม่ใช่โอ้ยอ้าวผลสุดท้ายสุ่มอ๋อผลสุดท้ายก็สุ่มอยู่ดีนะครับไม่ต้องดูเงา โอ้ยโอ้ยนี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่าทุกคนโอ้โห epic เมาส์พัง เมาส์พังแน่ ทุกคน นิ้วผมจะไม่ไหว เฮ้ยเร็ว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  ไม่ก็ ทีเดียวทีเดียว โอ้โหไม่เคยเล่นเกมจับสัตว์และเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเมาส์ผมจะพังมาเนี่ยโอเคกลับบ้านมานี่มาจากกลัวปะเนี่ยผสมพันธุ์อะไรได้ไหมไม่ได้จระเข้กับคาปิบาร่ามาจระเข้ ไหนจระเข้กับคาปิบาร่าคาปิบาร่าปุ๊บแล้วก็ จระเข้นี่ ความจริงเราเอาตัวอื่นได้ไหมทุกคน นอกสายพันธุ์อะไรเงี้ยเนี่ย ก็น่าจะได้นะ นี่ดีกว่า ระดับหมาป่ากับหมี โอเคลองดู มั่วเลยทีนี้โอ้ยมาแล้วอันนี้ได้เป็นระดับแรทุกคนแต่ผมไม่รู้นะทุกคนว่าโทเทมนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเรียกแบบฟ้าผ่าอะไรอย่างงี้ปะฟักแล้วทุกคนไปครับอันนี้คืออะไรนะจระเข้กับคาปิบาร่าปะนี่ไงเอาเป็นหอยทากโอ้โหเอาไปขายเลยแล้วถ้าเราจะเอาไปขายนี่คือไงนี่ออกกดค้อนอ๋อกดค้อนนะ กระต่ายจระเข้ไม่เอาไม่เอา อันนี้เราเริ่มไม่เอาแล้วครับตัวไหนอ่อนๆนี่ไม่เอาแล้ว เราเริ่มเลือกครับเราต้องเลือก เราต้องหาสายพันธุ์ที่นี่มาทุกคนอันนี้ก็ไม่เอาดีกว่าพี่งัวพี่หมีอะไรเนี่ย หาสายพันธุ์ที่แบบเรืองแสงมาทุกคนนี่ขายหมดเลยนะครับ sell all เดี๋ยวนั้นเช็คก่อนโอเคสวยงาม อุ้ยถือว่ามีระบบป้องกันเหมือนกันแต่ผมก็ขายอยู่ดีนะ อยากจับสิงโตตัวใหญ่ดีกว่าทุกคนโอ้โหเอาซะหน่อยอ่ะ โอ้โห โอ้โห <laughs> ทุกคนอันนี้ขนาดผมใช้ตัวช่วยแล้วนะก็น่าจะหมดสิทธิ์นะอ๋อไม่ไหวครับ เรียบร้อย อันนี้มีโอกาสที่จะได้คอยาวหรือตั๊กแตนด้วยเอาเลยอ้าวเดี๋ยวถูกตัวปะเนี่ยโอเค กดเลยครับ อ้าวได้เป็นพี่หมีแล้วเอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมครับผมเกาะน้ำแข็งเอ้ยมาแล้วหมีด้วยแสดงว่าต้องมีเกาะลาวาแน่เลยทุกคน สวัสดีครับผมมาแล้วครับเอ้ยอะไรลงมาอุ้ยแล้วผมเปิดเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะก็อ๋อได้เป็นเนื้อ ได้เป็นเนื้อ regen นะครับซึ่งเนื้อหรืออาหารพวกนี้ถ้าเราเอาไปป้อนสัตว์เนี่ยสัตว์เราจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มี XP เนี่ย XP ที่มากขึ้นแล้วก็ผลิตเงินอันนี้คืออะไรครับอ๋อเป็นตัวแร่ๆในนี้ใช่ไหมโอ้ยอันต้องมีปลดด้วยอ๋อมันต้องปลดยังไงอะนี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่าสุ่มสุ่มก่อน สุ่มสุ่มสุ่ม สุ่มมา ได้เป็นฮะโอ้ยโอเคนะฮิปโป epic โหแต่ก็โอเคหมดอะตอนนี้เราอะนี่ดีกว่าตรงนี้ด้วยไหม เฮ้ยนี่มีสถานะ2อันนะทุกคน แต่ว่าตัวเขาน้อยครับ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เราจะต้อง ไม่แน่ใจทุกคนอันนี้นะครับ อันนี้ดีกว่าทำไมมีโอ้โห ช้างแบบดาวเสาร์ปะเนี่ย ดูดิทุกคนมีแบบไอ้นี่บนรอบ แล้วอย่างตึง ลองจับ ไม่ขึ้นเลย ต้องพักก่อน สรุปผมจับตัวไหนไม่ได้เลยทุกคน เรามันมือใหม่เกินอะโอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านไปฟักไข่ก่อนทุกคนครับ นี่ไข่ระดับ legend อันนี้ได้จากการแบบ login มั้งทุกคน สุ่มเลย2ฟอง ขอตัวใหญ่ๆ โอ้โห โอ้โห เอ้ย แต่ตัวนี้แพงกว่าอุ้ย mythic เลยเหรอเดี๋ยวนี้ อันนี้ legend ครับโอ้ยสุดยอด ผมมี mythic ทุกคน ผสมพันธุ์ได้ไหม ได้ โอ้นี่แจ๋วเลยนี่แจ๋วเลย ป้อนเลย ป้อนเนื้อเลย ป้อนเนื้อเลย ฮิปโปลงด้วยปะเอาฮิปโปลง นี่ เอาเสือลงด้วย เสือลงด้วย ตอนนี้ตัวที่ผลิตแบบแพงๆสุดของผมก็คือตัวนี้นะทุกคน มี mythic แล้วอะเดี๋ยวนะป้อนเลยเนื้อ ยัดเนื้อเลยแบบ5มับนี่เวล3ไม่พอนี่ด้วยอาหารเม็ด โอ้ไม่ขึ้นเลยทีนี้ ผสมพันธุ์ได้ไหมนี่กับแมงกะพรุนมา ถือว่าอยู่ใกล้กันลองเลย ดูซิว่าเราจะฟักออกมาเป็นอะไรนะครับ เราอาจจะได้เป็นแบบลูกเขานะเมื่อกี้ ผมก็ลืมมองเปอร์เซ็นต์ อุ้ยอันนี้อะไรอะ <laughs> ซูมโอ้ได้เหมือนเดิม อันนี้เราก็ไม่น่าไหวทุกคนพลังโอ้800ครับ ต้องพอก่อน ไม่ไหวไม่ไหว เนี่ยแบบสุ่มๆเนี่ยถ้าเราโชคดีน่าจะแบบได้ตัวเจ๋งๆนะทุกคน เนี่ยครับรักแบบ200อะ อาจจะได้ไดโนเสาร์คอยาวถ้าเราแบบโชคดีมากพอและแกะ โอ้ยโอเคอยู่นะ แกะหรือแพ้เอาหมด แต่ว่าเราต้องไปก่อหินหมาก่อนทุกคน เพราะว่า เขาเป็นแบบเหมือนอีเวนต์ไง โอ้โห พี่อูดยักษ์ แต่ไม่ไหว เอานี้ก่อน เอานี้ก่อนเลย มา สุ่มมาแล้วเป็นโอ้พี่หมียักษ์ ตัวใหญ่นะทุกคน แต่ก็แค่พี่หมีอ่ะ เอ้ยมาอีกไอ้ดวง300จับโอเคโห พี่แกะ อยากจับตัวเนี้ยทุกคน แต่แบบ โอ้ไม่ไหวจริงครับ พลังเราไม่ไหว อันนี้300หรอ ไม่ไหวอะทุกคน อุ้ยไม่แน่ ไม่แน่ มาแล้ว และมาแล้ว และมาแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง มีหวังอยู่ มีหวังอยู่ สวยๆอยู่ทุกคน น่าจะได้แล้วนะทรงนี้ เว้ย ผลิต53ก็ยังไม่เยอะนี่เลย มาอีก1 2 3มับ อะไรทุกคน สรุปก็คือเราก็ดึงไปเลยทุกคน แต่ว่าเราลีลาหน่อยไหมเราลองลีลาดูหน่อย คือเขาเป็นสุ่มอยู่ดีนะครับความจริงเรากดเลยก็ได้นะ ไปครับ ครั้งที่100ปึ้งออกมาเป็นแมว โอ้โห อ่อนจัด โอ้ยนี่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 หูยโชว์600แล้วงัดขึ้นมาเป็นไก่ โอ้โห ถามจริงนู่นนู่นนู่นทุกคนนู่นนี่ไงแล้วดึงยาวๆไม่ได้ โอเค มาครับ สุ่มเลย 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 โอ้ได้เป็นแมว epic มาครับทุกคน ตอนนี้ไข่ระดับ mythic ที่ผมจ่าย Robux ไป พร้อมแล้วฮะ ดูซิว่าผมจะได้ตัวอะไรนะทุกคน แล้วก็ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมไป จับ อ้าวเดี๋ยวนะนี่ครับกอริลลาทุกคนคือผมจับไม่ไหวหรอกแต่มีเพื่อนจับให้ครับแล้วเขาก็ trade เอามาให้ผมนะนี่ ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็มีอะไรนะอันนี้ผมจับเองอูฐ legend แล้วก็พวกนี้นะทุกคนช้างเอาละมาฟักเลย1 2 3อุ้ยเมื่อกี้ทีเล็กก็ออกตัวเบลอเลยแล้วเป็น เดี๋ยวนะเยตี้ และเนี่ย และนี่คือกอริลลาก็ไม่ซ้ำหรอกแต่ขออนุญาตดูก่อนนะแล้วถ้าเอาเยติผสมกับกอริลลา เราจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวป้อนอาหารสักนิดนึงนะครับทุกคนพร้อมหรือยังครับเดี๋ยวผมจะเอาเยติเนี่ยครับผสมกับกอริลลามาลูกมา ไปครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะออกลูกเป็นตัวอะไรนะทุกคน ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ1 นาทีโอ้ยแต่ผมลืมมองนะว่า เขาจะแบบว่ามีตัวได้ตัวอะไรบ้างอาณาลองช้างกับ เป็นนี่แล้วกันนะทุกคนอูฐ ก็มีโอกาสที่จะได้ epic แบบสุ่มนะโอเคปะ เอาไม่ได้เอาฟาร์มเต็มแล้วครับ ผมลองขยายรั้วอีกได้ไหมฮะโอเคขยายรั้วนะทุกคน จัดไปอันนี้คือเป็นการผสมแบบข้ามสายพันธุ์หรือเปล่านะทุกคนเขาน่าจะตระกูลลิงเหมือนกันว่ามีขนๆอะไรเงี้ย ลองดูนะทุกคน ดูซิว่าจะออกมาแล้วแบบได้ตัวอะไรผมก็ลืมดูด้วยนะว่าเขามีเปอร์เซ็นต์ได้อะไรครับเป็นระดับแบบ mythic ทั้งคู่นะอันนี้ อู้ได้เป็นไข่ legend ครับทุกคนโอ้ย แต่ทำไมลูกออกมาเป็น legend นะโอ้ยแต่ว่าไข่ legend ก็มีโอกาสออกเป็น mythic เหมือนกันทุกคนอันนี้ถือว่าได้นะเดี๋ยวเราลองผสมพันธุ์อีกไหมก็คือ อูฐกับช้างนี่อูฐกับช้างมาลูกมา ดูซิสายพันธุ์เขาจะเป็นยังไงแต่ก็มีโอกาสได้แค่แบบ epic นะทุกคน โอเคพร้อมฟักแล้วครับอันนี้คือไข่เยติกับกอริลลาแล้วนี่คืออูฐกับช้างเพราะฉะนั้นจัดก่อนเลย ได้เป็น ฮะโอ้โหเดี๋ยวนะผมซื้อเชือกใหม่ด้วยนะครับ1 ล้านโอเคเป็นนกอะไรไม่รู้ทุกคนจากดินแดนหิมะมั้งและนี่เลยครับดูซิว่าเราจะได้ mythic ไหม ขอเท่ๆตัวใหญ่ๆบึ้ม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 โอ้โหเป็นนกแบบ ก็คือนกแหละ แต่ก็ legend นะทุกคน โอ้ยต้องผสมต่อเลยนี่เอามาใหม่มาใหม่มาใหม่ลูกมาใหม่ อ๋อนี่ครับมีโอกาสได้ mythic นะแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นกอริลลาหรือเยตินะ1%แต่อยากได้ mythic อ่ะเอาไม่เอาไม่เอาไม่ แล้วก็มีนี่เอาอูฐกับนี่เลยตัวอะไรไม่รู้นะครับโอเคจัดหมดตอนนี้ ฝังหมดนี่แล้วก็นกนะเพิ่งคลอดมากับ ตัวไหนดีอะทุกคนนี่โหลืมตัวนี้ได้ยังไงอะ mythic เป็นประมาณนี้ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description